หลังจากที่ค้างคากันมาพักใหญ่นะคะว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง และเรื่องนี้เป็นเหมือนเผือกร้อนสำหรับรัฐบาลสำหรับนายกแพทองธารชินวัตรค่ะ แต่ดูเหมือนวันนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะยุติลง น่าจะมีทางลงที่เรียกว่าวินวินด้วยกันทุกฝ่ายค่ะ ล่าสุดมีความชัดเจนนะคะว่าการผลักดันคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรีให้นั่งเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ อาจจะต้องสิ้นสุดลงค่ะ เนื่องจากมีรายงานว่าตัวคุณกิติรัตน์น่าจะขาดคุณสมบัติที่จะดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ มีรายงานว่าคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ทำหนังสือสอบถามค่ะ ไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ ถึงคุณสมบัติของคุณกิติรัตน์นะคะ กรณีที่ได้รับการเสนอชื่อจากคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ โดยมีรายงานว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ ก็ระบุว่าแม้คุณกิติรัตน์จะดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการเมือง ในตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในสมัยนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ แล้วก็ไม่รับเงินเดือน แต่ตำแหน่งนี้ค่ะเท่ากับว่าเป็นตำแหน่งทางการเมืองทำให้มีความสุ่มเสี่ยงนะคะว่าคุณกิติรัตน์น่าจะขาดคุณสมบัติในวันนี้นะคะ ทั้งนายกแพทองธาร คุณพิชัยนะคะ และก็คุณลวรณแสงสนิท ปลัดกระทรวงการคลังค่ะยอมรับว่าชื่อของคุณกิติรัตน์ไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการกฤษฎีกา ดังนั้นกระบวนการขั้นตอนจากนี้ไปค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของกระทรวงการคลังที่จะไปพิจารณาจะเสนอชื่อใครเข้ามาแทนค่ะขณะที่เจ้าตัวนะคะ คุณกิติรัตน์เองค่ะ วันนี้ก็โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวค่ะ ระบุว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ผมไม่มีอะไรค้างคาใจ ผมได้อาสาทำงานให้ประเทศแล้ว ไม่เคยขลาดกลัวหนีหายเอาตัวรอด และยังบอกด้วยว่าการพิจารณาใดๆจากขั้นตอนดังกล่าว ย่อมเป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่ของผู้พิจารณา ตนเองเคารพการตัดสินใจ อย่างไรก็ดีนะคะ หากย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะ จะพบว่ามีแรงต้านที่ไม่เห็นด้วยนะคะ ที่รัฐบาลจะเสนอชื่อของคุณกิติรัตน์โดยนะคะไม่ได้มีเฉพาะม็อบของคปท.ค่ะ แต่ยังพบว่ามีกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคม ตลอดจนฝ่ายการเมืองค่ะ เนื่องจากพวกเขามีความกังวลนะคะ ว่าการเมืองจะครอบงำการทำงานของแบงก์ชาติ และยังเป็นการผลักดันในท่ามกลางความขัดแย้งค่ะ ระหว่างผู้ว่าแบงก์ชาติกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดค่ะ ความพยายามในการผลักดันคุณกิติรัตน์ค่ะมีขึ้นพร้อมๆกับความวิตกกังวลมาโดยตลอดค่ะ ว่าหากกรณีที่คุณกิติรัตน์นะคะ ขาดคุณสมบัติเรื่องนี้จะไปกระทบกับตัวของนายกแพทองธารด้วยหรือไม่ และเรื่องนี้ค่ะก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งหมายความว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ก็จะต้องให้ความเห็นชอบด้วยเหมือนกันค่ะดังนั้นนะคะ เมื่อมีรายงานในวันนี้ค่ะ ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกา ตีความว่าคุณกิติรัตน์ขาดคุณสมบัติไม่สามารถนั่งในตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติได้ค่ะ เท่ากับว่าไม่เพียงแต่เป็นการยุติความเสี่ยงให้กับนายกแพทองธารเท่านั้นนะคะ แต่ดูเหมือนว่ายังเป็นการเลี่ยงความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นภายในพรรคร่วมรัฐบาล แน่นอนค่ะ พรรคร่วมรัฐบาลคงไม่มีพรรคไหนที่อยากจะมาร่วมเสี่ยงกับพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ